เฮาจะเห็นว่ารายได้ของประเทศส่วนหนึ่งมาจากการท่องเที่ยว แม่นบ่ การท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาหรือคนในประเทศมาเที่ยวนะ มาเที่ยว บ้านเฮาก็คือกัน บ้านเฮาเห็นแต่ว่าเพิ่นมาเที่ยวศรีสัชนาลัย แวะท่าชัย แวะบึงทองโบราณ แล้วก็มาแวะบึงสิ้น แล้วก็ไปเลยไปนอนนาต้นจัน เอาเงินไปถิ่มนาต้นจัน เอาไปถิ่มบนนั่นบนนี่ มาแวะหาบ้านเฮาน้อยเดียว ก็จะมีองค์กรที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว กำลังขับเคลื่อนกันอยู่นะ ที่ครูว่าเนี่ยบ่ได้ว่าลอยๆ นะ อยากยกตัวอย่างขึ้นมาหื้อเบิ่งว่า การท่องเที่ยวบ้านเฮามีชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหาดเสี้ยว มีหนึ่งชมรมละ สอง เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะ กำลังซ่อยกันขับเคลื่อน แล้วบ่ใช่มันสององค์กรนี้สี่อย่าง มีหลายองค์กรที่เพิ่นมาสนับสนุน อย่างเช่น อปท 4 สสส ททท. สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีการอบรม มีการขับเคลื่อนหลายๆ อย่างนะ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นเยาวชน เป็นผู้น้อยรุ่นหลังของไทยพวน พยายามติดตามเรื่องนี้ไว้ ต่อไปหมู่เฮาจะได้มีบทบาทนะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะ ครูวิญญูเนี่ยได้มีโอกาสไปเข้าร่วมอบรมตามที่สถาบันต่างๆ ที่ครูว่ามานะ อย่างเช่น กลไกเหนือล่าง กลไกเหนือล่าง ครูนะ ครูวลีวรรณ แล้วก็อีกสองคนนะ ซึ่งทั้งหมดสี่คนไปอบรมนะ ภาคเหนือตอนล่างมีโชว์แชร์เชื่อม โชว์แชร์เชื่อม เห็นว่าเป็นภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลย โชว์แชร์นะ นี่คือภาษามันเริ่มเพี้ยนไปละ ภาษาไทยนี่เอาภาษาต่างประเทศเข้ามาโดยที่จนที่บ่ฮู้จักว่ามันเป็นภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศแล้วเนาะ โชว์แชร์เชื่อม อย่างที่ไป เพิ่นก็เอาว่าแต่ละจังหวัดในภาคเหนือตอนล่างเนี่ย เผอมีปี้เหลอดี เอามาโชว์ เอามาโชว์ เอามาอวดกัน มาแชร์ มาแชร์คือปี้เหลอ แชร์ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะ เผอมีปี้เหลอดี เอามาลมสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟัง ผู้นั้นเอามาว่าฟัง เสร็จแล้วก็เชื่อม เชื่อมคือเอามาประสานกันนะ ถ่ายเทถ่ายทอดกัน แล้วก็ไปพัฒนาบ้านตัวเองหื้อมันดีขึ้นนะครับ เทื่อที่สองนะ ไปที่เพชรบูรณ์ เทื่อที่สามสุโขทัย เทื่อที่สี่ไปที่พิจิตรนะ ครูไปทั้งสามเทื่อเลยนะ ครูแดงไปเดียวกัน แล้วก็อีกสองคนนะ การกำหนดย่านชุมชนเก่าจังหวัดสุโขทัยนะ นี่ก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ ครั้งที่หนึ่งที่เทศบาลตำบลหาดเสี้ยว ครั้งที่สองที่โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะ นี่โดยวิทยาลัยครู ขออภัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเป็นเจ้าของโครงการสนับสนุนอยู่นะ ต่อไปล่าสุดเลย การอบรมเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเพื่อมวลชน ครั้งที่สองที่บ้านนาต้นจันทร์โฮมสเตย์นะ เร็วๆ เนี้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ก่อนนะ แล้วมื้อนี้ ถ้าครูบ่ติดกิจกรรมมื้อนี้ที่นี่ วันนี้ ครูคงไปร่วมประชุมนะ เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมนะ การรองรับการท่องเที่ยวเพื่อมวลชนนะ ครั้งที่สามที่บ้านหมอรีสอร์ท เมืองเก่าสุโขทัยนะ ครูเสิร์ชเจอ เพราะว่าเอ๊ะ จะเหงยอย่าเออบ้านเฮานะ มันดันเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยวมันจะได้เจริญนะ ตอนนี้ชมรมการท่องเที่ยวแห่ง ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านเฮา เพิ่นมีแผนมีอยู่แล้วนะ หมู่เฮาอยู่แต่กวงเนี่ยบางเทื่อบ่ฮู้จักดอก ครูเองครูก็บ่ค่อยฮู้จัก แต่พอออกไปบึงโลกภายนอกแล้วทั้งหลายเพิ่นขยับกันหมด จังหวัดอื่น บ่อนอื่นเพิ่นขยับหมดนะ เพราะฉะนั้นบ้านเฮาผู้น้อยรุ่นหลังเสยเจอแดด ต่อไปถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามา เฮาจะต้องเฮ็ดไปเลย